ที่วัดพุทธอุทยานดอยอินทรีตำบลดอยหางอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนายประเสริฐจิตพลีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายครับเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปลูกต้นไม้ทำฝายชะลอน้ำและปล่อยพันธุ์ปลาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนจิตอาสากว่าสามร้อยคนร่วมใจดำเนินกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงครับเพื่อเป็นการถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ภายในงานมีการปล่อยพันธุ์ปลากว่า สองหมื่น ตัวค่ะ ประกอบด้วยปลานิล ปลาตะเพียน รวมถึงปล่อยนก และเต่าคืนสู่ธรรมชาติ การปลูกต้นไม้หลากหลายชนิด เพิ่มพื้นที่สีเขียว และการสร้างฝายชะลอน้ำขนาดเล็ก เพื่อกักเก็บน้ำต้นทุน และฟื้นฟูระบบนิเวศในพื้นที่ป่า อีกทั้งยังเป็นเวทีรวมพลังของประชาชนในจังหวัดเชียงราย ในการรักษาสมดุลสิ่งแวดล้อม ลดการพังทลายของดิน เพิ่มความชุ่มชื้นให้พื้นป่า และสร้างแหล่งอาหารให้สัตว์น้ำและสัตว์ป่า ต่อยอดสู่การพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนค่ะ
ครับ